สกรอำเภอยางศรีสุราษฎร์จะนำพาทุกท่านเยี่ยมชมกลุ่มแปรรูปขนมบ้านโนนรังตำบลบ้านกู่อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากสกรอำเภอยางศรีสุราษฎร์ กลุ่มขนมแปรรูปได้ดำเนินการจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่งเสริมโดยสกรอำเภอยางศรีสุราษฎร์ โดยมีนางสุสาครอันทรินประธานกลุ่มขนมแปรรูปบ้านโนนรังได้กล่าวว่าวัตถุดิบสำคัญในการทำกล้วยกรอบแก้วก็คือกล้วยหอมเขียวซึ่งเป็นกล้วยที่ชาวบ้านปลูกเองในพื้นที่
ค่ะกลุ่มแปรรูปขนมบ้านนนลังนะคะดิฉันนางสุสาครอัธรินเป็นประธานกลุ่มแปรรูปขนมบ้านนนลังผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มแปรรูปขนมของเรา
กล้วยกรอบแก้ว กล้วยฉาบทรงเครื่อง คือการนำกล้วยมาผ่านกรรมวิธีการทอดและปรุงรสเพื่อให้ผู้บริโภคได้บริโภค นับว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มีการปลูกไม้ผลมากโดยเฉพาะกล้วยซึ่งสามารถปลูกได้ง่ายและนำมาใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเป็นไม้ผลที่มีคุณค่าทางอาหารเหมาะกับบุคคลทุกเพศทุกวัยและยังสามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้มากมายกลุ่มทำกล้วยกรอบแก้ว จึงมีแนวคิดในการนำกล้วยมาแปรรูปโดยใช้สูตรพิเศษที่ทางกลุ่มค้นพบโดยการนำกล้วยมาทอดแล้วอบน้ำตาลซึ่งจะทำให้มีรสชาติกลมกล่อมกรอบหวานมันอร่อย อีกทั้งยังเป็นการเสริมรายได้ให้กับสมาชิกของกลุ่มอีกด้วย วัตถุดิบและส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง กล้วยหอมเขียว สอง น้ำตาลทราย สาม เกลือ สี่ น้ำมันพืช ห้า น้ำสะอาด ขั้นตอนการผลิต หนึ่ง คัดเลือกกล้วยดิบที่แก่จัดแต่ไม่สุก สอง นำมาแช่ในน้ำร้อนตัดหัวตัดหางแล้วปอกเปลือก สาม นำมาล้างในตะแกรงแล้วนำมาหั่นสไลด์ยาวเป็นชิ้นๆ สี่ นำกล้วยดิบมาปอกเปลือกแช่น้ำเกลือแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นทอดในน้ำมันที่ร้อนจัดยกลงให้สะเด็ดน้ำมัน ห้า นำมาแช่ในน้ำเชื่อมที่มีรสชาติออกหวานเล็กน้อยนำกล้วยมาตากแดดที่ร้อนจัด โดยนำแผ่นเนื้อกล้วยที่ฝานแล้วใส่ในกระทะทีละแผ่นเพื่อไม่ให้แผ่นกล้วยนั้นติดกันซึ่งการทอดจะทำการพลิกแผ่นกล้วยทีละด้าน เพื่อให้กล้วยนั้นสุกสม่ำเสมอจนแผ่นกล้วยสุกแข็งได้ที่แล้วนำมาทอดอีกครั้งนำมาอบในเตาอบสิบนาที แล้วนำออกมาบรรจุลงในถุงบรรจุภัณฑ์ออกจำหน่ายหมายเหตุการเสริมคุณค่าอาหารและการแต่งรสชาติกล้วยกรอบแก้วมีหลายวิธีตำรับพื้นบ้านจะใช้น้ำตาลเคลือบเรียกว่ากล้วยฉาบปัจจุบันมีการแต่งรสชาติกลิ่นสีเกลือน้ำตาล ในคนคลุกเคล้าผสมกันในกระทะที่ใช้ไฟอ่อนๆและเสริมสารอาหารทำให้ผู้บริโภคได้เลือกบริโภคผลิตภัณฑ์จากกล้วยตามความชอบอีกหลายชนิดได้แก่รสเค็มรสสมุนไพร